สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็คงยังมีความกังวลเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนโควิดนะคะว่ามันจะมีผลยังไงมี side effect ยังไงมั่งมันปลอดภัยแค่ไหน วันนี้ก็เลยจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปพบกับเพื่อนคนหนึ่งซึ่งเขาได้รับการฉีดวัคซีนแล้วค่ะ ไปพบกับเขาเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีหมูเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม
สบายดีเปิ้ลแบบดูอากาศดีนะเมืองไทยแหมดีใจจัง
ใช่ ใช่ใช่แต่วันนี้อากาศเย็นนะเอาก่อนอื่นอยากให้หมูแนะนำตัวเองก่อนว่าเป็นใครยังไง
ใจ หมูเป็นเพื่อนกับเปิ้ลมาตั้งแต่ป.3 เรียนอัสสัมมาด้วยกัน หมูเป็นพยาบาลมาประมาณ20กว่าปีแล้วตอนนี้อยู่ที่ซานฟรานซิสโกค่ะก็ดีใจที่ได้เจอกันเห็นเปิ้ลบอกมาว่ามีปัญหาอยากจะถามเกี่ยวกับเรื่องโคโรนาไวรัสมีอะไรอยากถามถามมาเลยค่ะ
เนื่องจากหมูเป็นพยาบาลใช่ไหมหมูก็เลยได้ฉีดวัคซีนก่อนทีนี้อยากให้หมูเล่าให้ฟังหน่อยเกี่ยวกับเรื่องการฉีดวัคซีน
โอเค พยาบาลเนี่ยอยู่ใกล้คนไข้มากกว่าหมอดังนั้นเราถือว่าเป็นคนที่สำคัญหมูก็เลยได้ฉีดเข็มแรกเมื่อเดือนธันวาเข็มที่2ที่หมูฉีดนี่หมูฉีดวันที่13มกรายี่ห้อที่เขาฉีดให้หมูคือไฟเซอร์ตอนนี้มี2ยี่ห้อไฟเซอร์กับโมเดอร์นาหมูได้ไฟเซอร์ก่อนเพราะไฟเซอร์ออกมาก่อนโมเดอร์นาออกมาหลังจากไฟเซอร์หน่อย
อืม แล้วหลังจากที่หมูฉีดเนี่ยมันตกลงมันมี side effect อะไรไหม ทั้ง
Side effect เนี่ย มันสำหรับหมูเนี่ยหมูไม่มีอะไรนอกจากหมูเจ็บแขนวันที่2วันแรกนี่ไม่รู้สึกเลย วันที่2นี่เจ็บตรงกล้ามเนื้อไม่มากน้อยมาก rate จาก0ถึง10 0คือไม่เจ็บ10คือเจ็บมากที่สุด หมูจะบอกว่าหมูประมาณ1ถึง2 รอบ2หมูรู้สึกว่าเจ็บน้อยกว่าครั้งแรกอีกมีเพื่อนที่คนนึงมีอาการปวดศีรษะอีกคนนึงมีไข้แล้วก็ปวดข้อ
หน่อย
แล้วก็เมื่อยในฐานะที่หมูเป็นคนฉีดให้คนอื่นด้วยเวลาหมูฉีดเข็มที่2เนี่ยหมูก็มักจะถามเขาว่าคุณมี side effect อะไรมั่งหรือเปล่าส่วนใหญ่หรือจะบอกเกือบทุกคนเนี่ยนะคะที่ผ่านมาเนี่ยจะบอกหมูว่าเจ็บ แค่แขนนิดหน่อยไม่เป็นไรเหมือนกับหมู
วัคซีนในอเมริกาเนี่ยตอนนี้มันมี2บริษัทใช่ไหมคือ ไฟเซอร์กับเมอร์ดามาวัคซีน2ตัวเนี้ยวิธีการคิดค้นขั้นตอนการผลิตเนี่ยมันต่างจากวัคซีนดั้งเดิมยังไงหรือว่าของบริษัทอื่นยังไง
ไฟเซอร์เนี่ยเขาบอกมาว่าประสิทธิภาพมัน 95% ในขณะที่โมเดอร์นาเนี่ยประสิทธิภาพ 94.5% ทั้งสองอย่างนี้ใช้ mRNA technology เป็นส่วนหนึ่งของเซลล์เคยได้ยิน DNA ไหมคะอย่างไฟเซอร์กับโมเดอร์นาเนี่ยเขาก็จะไป extract เอา mRNA ของไวรัสเนี่ยสกัดออกมาแล้วก็ฉีดเข้าไป ในตัวคนพอเซลล์ของเราเห็นอันนี้เนี่ยเราก็จะมีวิธีที่จะเปลี่ยน mRNA เนี่ยส่งไปให้เซลล์อื่นที่จะสร้างภูมิต้านทานเพื่อที่ว่าเมื่อตัวไวรัสจริงๆเข้ามาเนี่ยภูมิต้านทานของเรามันก็จะสร้างเขาเรียก antibody เพื่อที่จะไปเหมือนกับว่าไปครอบไปกันทำให้โคโรนาไวรัสเนี่ย attack เซลล์อันอื่นในร่างกายเราไม่ได้
หมูมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับวัคซีนเพราะว่าเราได้วัคซีนมา2ล้านโดสเราควรจะฉีดให้คน1ล้านคนแล้ว save อีก1ล้านโดสไว้ฉีดให้คนกลุ่มแรกหรือเราควรจะฉีด2ล้านโดสเนี่ยให้หมด
พวกผู้เชี่ยวชาญทางวิทยาศาสตร์เขาไม่เห็นด้วยกับอันนี้คือถ้าให้คนเนี่ย 100% ที่เขาจะมีภูมิต้านทานดีกว่าที่จะให้
50%
50%
ในฐานะที่หมูเป็นบุคลากรทางการแพทย์คนหนึ่งอยากให้หมูให้ความมั่นใจกับพวกเราหน่อยว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยมันมีผลดียังไง
ไวรัสอันนี้เป็นไวรัสใหม่ที่เราไม่รู้จักและติดได้ง่ายมากและใครที่มีโรคประจำตัวเนี่ยพวกนี้ถ้าติดเนี่ย โดยเฉพาะถ้าอายุมากถ้าเพื่อนๆได้ยินคำว่า herd immunity ไหมคะ herd immunity เนี่ยจะเกิดขึ้นได้เมื่อ 70% ของประชาชนทั้งโลก ได้รับวัคซีนไม่งั้นโคโรนาไวรัสจะต้องอยู่กับเราไปอีกหลายปีหลายปีถามว่ามันปลอดภัยไหมถ้ามันไม่ปลอดภัยนะคะหมูจะไม่ฉีดพวกหมอเขาก็จะไม่ฉีดพวกที่เป็นกษัตริย์เป็นราชินีพวกที่เป็นผู้นำประเทศทั้งหลายเขาก็จะไม่ฉีดแต่เดี๋ยวนี้ฉีดกันไปหมดแล้วค่ะ
ใช่เพราะว่าก่อนที่มันจะออกมาให้คนทั่วไปฉีดเนี่ยเขาก็ต้องผ่านขั้นตอนอะไรมาเยอะมากการทดลองการอะไรอย่างนี้นะแล้วก็ต้องผ่านการรับรองอย่างเมืองไทยก็คืออย.อย่างอเมริกาก็คือ
อ่าฮะ
FDA ใช่ไหมเขาต้องผ่านขั้นตอนพวกนี้มาก่อนที่จะมาฉีดให้พวกเราใช่ไหม
อ่าฮะ แล้วถ้าไม่ปลอดภัยเนี่ยไม่ออกมาหรอกค่ะเพราะว่าไม่งั้นคนเป็นอะไรไปเนี่ยก็ฟ้องบริษัทกันวุ่นวายกันไปหมดหมูมีความมั่นใจในความปลอดภัยของวัคซีนอันนี้
ก็คือว่าหมูคิดว่าถ้าเกิดวัคซีนไหนมาถึงก่อนเราก็ควรฉีดเลยไม่ต้องรอ
ถูกต้องค่ะ
ขอให้หมูฝากอะไรไว้หน่อยเกี่ยวกับการดูแลตัวเองในช่วงโควิดเนี่ย
ใส่หน้ากากเมื่อออกจากบ้านล้างมือบ่อยๆแอลกอฮอล์ที่เป็นเจลเมื่อเราออกจากบ้านเราไปจับอะไรเนี่ยให้คิดว่าที่เราจับเนี่ยมันมีเชื้อแล้วก็อยู่ห่างๆคนฉีดวัคซีนเนี่ยไม่ได้หมายความว่าหมูฉีดวัคซีนแล้วฉันสบายแล้วฉันไม่ต้องใส่หน้ากากฉันไม่ต้องระวังตัวไม่ได้ค่ะประสิทธิภาพของวัคซีนที่หมูฉีดเนี่ย 95% เกิดมีใครที่มีเชื้อหนักๆจามใส่หน้าหมูหมูอาจจะหล่นลงไปกลายเป็น 5% ที่โอกาสจะติดมีใช่ไหมคะอย่างหนึ่งที่จะบอกคืออย่าทานยาอะไรก่อนที่จะไปฉีดยาอย่างพาราเซตามอลไทลานอลหรือไอบูโปรเฟนพวกยาลดไข้ยาแก้ปวดอะไรเนี้ยอย่าทานก่อนที่จะไปฉีดวัคซีนอันนี้งดยาแก้ปวดแก้ไข้ก่อนที่จะฉีดวัคซีนเพราะยาพวกนี้มันจะทำให้ประสิทธิภาพของตัววัคซีนทำงานได้ไม่ดี
ขอบคุณมากหมูรบกวนเวลาพักผ่อนของหมูเพิ่งกลับจากทำงานเนาะแล้วก็
ไม่เป็นไร
แล้วก็เดี๋ยวไว้เราค่อยคุยกันใหม่เดี๋ยวเปิ้ลมีเรื่องอะไรสงสัยแล้วเดี๋ยวเปิ้ลถามหมูใหม่ โอเค
โอเคค่ะ
โอเคบ๊ายบาย
โอเค บาย
เป็นยังไงบ้างคะหวังว่าคลิปนี้คงจะให้ความรู้เกี่ยวกับ วัคซีนโคโรนาไวรัสบ้างไม่มากก็น้อยนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย